จอกันอีกครั้งนะกับช่อง Volklouis วันนี้เราก็จะสอนแต่งรูปนี้ให้กลายเป็นแบบนี้ วิธีทำจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย
My dreams.
Hello ทุกคนเป็นไงกันบ้าง ก็หวังว่าทุกคนจะสบายดีในช่วงกักตัวนะ วันนี้เราก็จะกลับมาสอนแต่งรูป จริงๆ ก็ไม่เรียกเชิงว่ากลับมาหรอก จริงๆก็เหมือนเป็นคลิปแรกด้วยซ้ำที่ว่าเปิดตัวว่าเราจะสอนแต่งรูป เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีคลิปหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการสอนแต่งรูปอะไรมากมาย แต่ครั้งนี้ก็กะว่าจะมาสอนสิ่งที่ทุกคนสงสัยมากที่สุดก็คือการแต่งสี แต่ว่ายังไงก็ตามอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เบื้องต้นของการแต่งสีของเรา เพราะว่า กว่าที่เราจะได้ final ของภาพแต่ละภาพขึ้นมา มันก็จะต้องมีการ edit เพิ่มเติมอีก ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อหรืออะไรอย่างนี้ แต่นี่ก็จะเป็นแค่เบื้องต้นว่าเรามีวิธีการ colorgrading ยังไง เพราะฉะนั้นก็ ไปดูกัน ตอนนี้เราอยู่ในโปรแกรม Photoshop คือต้องบอกก่อนว่าอย่างที่เคยพูดหลายๆคลิปไปก่อนแล้ว ไม่รู้ว่าเคยดูหรือเปล่า แต่คือเราจะใช้ Photoshop ในการ เกลี่ยสีรูปนะ เพราะฉะนั้น เริ่มกันเลย เราจะเปิด Open แล้วเราก็หารูปที่เราจะใช้เนาะ โอเค วันนี้เราได้รูป นี้นะ วันนี้เราก็จะใช้รูปนี้ในการแต่ง แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไป edit บางส่วนก่อน เดี๋ยวจะมาบอกว่า เราทำอะไรมาบ้างแล้ว โอเค ที่เมื่อกี้เราไปเตรียมภาพเพิ่มเติมก็คือเราได้ select ในส่วนของไฟฝั่งนี้ย้ายไปไว้ฝั่งนี้เพื่อให้มันสมมาตรกัน ให้มันดูแบบมีไฟทั้งคู่ แต่ว่าต้องบอกก่อนนะว่าไฟล์ที่เราเอาเข้ามาเมื่อกี้ลืมบอกไปว่ามันเป็นไฟล์ RAW ซึ่งถามว่าเราจะเปิดไฟล์ RAW ใน Photoshop ได้ยังไง ก็คือต้องไปโหลด Camera Raw Plugin ซึ่ง มันจะอยู่ใน เว็บ Adobe อยู่แล้ว หรือใครที่ใช้ Adobe เวอร์ชันใหม่ๆ ขึ้นมาก็น่าจะเปิดได้แล้ว ก็แนะนำว่าให้เช็ค Adobe ของตัวเอง แล้วก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน CS6 ขึ้นไปน่าจะมี เราจะเข้ามาที่ Filter โอเค แล้วก็ ไปที่ Camera Raw Filter ตรงนี้จะเป็นตัวหลักที่เราจะใช้ในการ edit สีของเราเลย ซึ่ง ก็จะมีแถบตรงนี้ คือฟังก์ชันอ่ะ มันจะเหมือน Lightroom เกือบทุกอย่างเลยนะ จริงๆ ถ้าใครไม่มีโปรแกรม Photoshop แต่ว่าจะใช้ Lightroom ก็ได้ เพราะว่ามันจะมีความคล้ายกัน แต่แค่ว่าสำหรับ Photoshop อ่ะ ก็คุณก็จะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเช่นการเกลี่ยผิวหรืออะไร ซึ่งให้มันเสร็จในขั้นตอนเดียว ซึ่งเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงใช้ Photoshop เนาะ โอเค ก่อนแรกที่เราจะทำเลย เราจะมาปรับ White Balance White Balance วิธีที่ดีที่สุดก็คือ เราจะสนใจที่สีผิวคนเพื่อให้สีผิวคนอ่ะกลับมาเป็นปกติ ซึ่งจริงๆอ่ะ เวลาที่เราไปถ่ายรูปอ่ะ มันจะมีแสงไฟที่มากระทบอะไรเงี้ย มันทำให้ สีผิวคนอ่ะไม่ปกติ เราก็จะมาเน้นที่ผิวคนก่อนให้มันกลับมาสู่ปกติ อย่างเช่นตัวนี้จะ สังเกตได้ว่าภาพผิวสีเนี้ยจะติดอมแดงนิดนึง เราก็จะดึงไปทางฟ้าเล็กน้อย แล้วก็แทนที่จะเป็นสีชมพูเข้มเราก็ดึงให้มันลงมาทางเขียวนิดนึง โอเค สังเกตว่ามันจะยังไม่ถึงกับขั้นสุดของสีผิวนะ เพราะว่า ถ้าเราดัดดึงมากๆ อย่างนี้ โอเค มันจะเข้มเกินไปแล้วมันจะไม่สวยเนาะ เราจะดึงให้มันพอดี แต่พวกเงากระทบอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นสีแดงอยู่แล้ว เพราะว่าไฟที่เราไปถ่ายมันมีความติดสีแดงเนาะ ต่อมาเราจะมาดึงที่ exposure ก็คือความสว่างของทางภาพ เราจะดึงนิดเดียวพอ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ตัวของไฟพวกนี้มันกลายเป็นสีขาว เราต้องการเก็บรายละเอียดของ detail ไฟพวกนี้ด้วย แล้วก็ดึงไฮไลท์ ลงเพื่อให้ไฟพวกนี้ที่มันเป็นแสงที่มันโอเวอร์เกินไปได้ dim ลงให้มันเบาลงให้มันเห็นว่าเป็นแสงไฟสีนั้นๆ แล้วก็ shadow เราก็จะดึงขึ้นเพื่อให้ส่วนที่มืดของภาพหรือรายละเอียดของภาพที่มันจมไปได้มีมิติพุ่งขึ้นมา โอเค ตัว white เราก็จะดึงลง เห็นไหมว่าไฟมันก็จะ dim ลงด้วย ตัว black เราก็จะดึงขึ้น ให้มันภาพมันดูมีป๊อปขึ้นมา เพราะว่าตัวนางแบบของเราอ่ะยืนอยู่ในจุดที่มืดใช่ไหม ถ้าเราดึง shadow หรือดึง black ขึ้นมาส่วนที่มืดอ่ะมันก็จะโดดขึ้นมาทำให้เหมือนว่าเป็นเทคนิคการขุดแสงอีกแบบหนึ่งที่ทำให้ ตัวแบบเราเด่นขึ้นมา ต่อมาตัว contrast เราจะเพิ่มเพื่อให้มันมีความแตกต่าง ให้มีระยะ dynamic ของภาพ มีความระยะตื้นลึกของตัวแบบแล้วก็ตัวไฟข้างหลังเนาะ ต่อมาตัว texture เราจะดึงแค่นิดเดียวเพื่อให้สำหรับ กล้องที่เซ็นเซอร์ไม่ใหญ่นักอะแนะนำให้ดึงแต่ว่าดึงขึ้นนิดเดียวพอ มันจะทำให้ภาพเรามันดูชัดขึ้น Clarity ก็ดึงขึ้น แล้ว Dehaze ก็ดึงลงนิดหน่อย โอเค ตัว White Balance กับ Saturation White Balance ก็จะเป็นการเพิ่มบางส่วนของภาพ ส่วน Saturation ก็จะเป็นการ เพิ่มขึ้นทางภาพ เราจะดึงขึ้นนิดนึง ตัว Saturation ก็ดึงขึ้นนิดนึง โอเค ตรงนี้เราก็จะได้ ภาพโดยรวมเป็นอย่างนี้ละ แล้วคราวนี้เราก็กลับมาดูที่ White Balance ดูว่ามันยังสามารถปรับอีกได้ไหมเผื่อให้มันลงพอดี โอเค แนะนำว่าเวลาที่เราแต่งทุกครั้งอ่ะ พอเราทำตรงนี้เสร็จก็ให้กลับมาดูตรงนี้อีกรอบ เพื่อที่เป็นการมั่นใจว่ารูปเรามันโอเคละ White Balance ประมาณนี้มันสวย โอเค ต่อมาเราก็จะมาที่ Curve ปกติที่เราปรับจะเป็น สูตรอย่างนี้เลยก็คือจุด3จุด ตรงจุดตัดนะ แล้วก็ดึงส่วนที่มืดที่สุดขึ้น แล้วก็ดึงส่วนที่สว่างที่สุดลง ก็คือไม่มีส่วนมืดและส่วนสว่างที่สุด ให้พื้นตรงนี้มันดู สีดำอะแต่ว่ามันดูเทาขึ้นเพราะว่าเราดึงส่วนที่มืดที่สุดขึ้นเนาะ ต่อมาเรามาที่ noise reduction เราส่วนใหญ่เราจะมีสูตรการปรับอยู่ที่ประมาณ 20-30 ไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าเกินกว่านี้ผิวคนอ่ะมันจะเป็นวุ้นละเราจะปรับประมาณนี้ อย่างรูปนี้เราว่ามันก็สว่างพออยู่เอาสัก 20 ก็พอ โอเค มาที่ hue นะฮะ hue ใช่ไหม <laughs> เดี๋ยว แป๊บนึง โอเค มาที่ hue นะฮะ hue ถามว่าเทคนิคที่เราแต่งอะแต่งยังไงเหรอ ก็คือ <laughs> มันจะเป็นการ randomly แล้ว คือมันจะขึ้นอยู่กับสภาพ ของภาพนั้นๆ อย่างเช่นภาพนี้ เราก็จะต้องทดสอบก่อนโดยการลากซ้ายลากขวาเลย อย่างภาพนี้ผิวมันค่อนข้างจะติดอมแดงมาตั้งแต่ต้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะดึงไปทางส้มนิดนึงให้ผิวกลับมาเป็นปกติ ซึ่งมันก็จะส่งผลต่อสีอื่นๆ ที่มันมีสีคู่อย่างนั้นมาเลย อย่างทีนี้เราก็จะดึงไปทางนี้ yellow เราก็ดูว่ามันจะเปลี่ยนสีตรงไหนได้บ้าง อย่างเช่น yellow ตรงนี้มันจะเปลี่ยนสีของใบไม้ที่อยู่ข้างหลัง แต่ว่าคราวนี้เราเพื่อให้องค์ประกอบภาพเราก็ มันมีความเป็นสีฟ้า ความเป็นสีส้ม เพราะฉะนั้นเราจะดึงมาทางสีเหลือง โอเค สีเขียว ตรงนี้เราก็ดูว่ามันเปลี่ยนตรงไหน ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเปลี่ยนช่วงนี้ ช่วงนี้เราก็จะดึง ขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวเราขอเบาสีเหลืองลงหน่อย โอเค ส่วนสีฟ้านี่จะเป็นสีที่เห็นชัดที่สุดว่าเปลี่ยนตรงไหนได้บ้าง ซึ่งฟ้าสีที่เราใช้ปกติจะไม่ใช่เป็นฟ้าแป่นอย่างนี้นะ คือหลายคนเข้าใจผิดว่าเราใช้ ฟ้าสีนี้ ซึ่งอควาของเรามันจะไม่ใช่สีฟ้าขนาดนี้ มันจะเป็นฟ้าที่อยู่แค่ประมาณช่วงนี้ ที่ติ่งออกไปทางน้ำเงินหน่อย ซึ่งถามว่า ทำไมสี ฟ้าอย่างเงี้ยในบางรูปเราถึงรู้สึกว่ามันแป่นไปขนาดนั้น ก็คือมันขึ้นอยู่กับภาพแล้วก็ตัวไฟของภาพด้วยว่ามันเป็นยังไง ต่อมาตัวสีนี้เราจะดึงลง นิดเดียว เห็นไหมมันก็จะมีความแบบเหมือนเป็นสีฟ้าแบบ มารีนมารีนหน่อย ส่วนสีม่วงเราก็ดูว่าเป็นสีม่วงเหมือนเดิมดีไหม หรือเป็นสีน้ำเงินดี เราก็รู้สึกว่าเราโอเคกับสี ม่วงๆประมาณนี้ แล้วก็ จะมีผลต่อสีปากมากเลยนะ มาเจนต้า ต่อมาก็เป็นตัวสีมาเจนต้า ซึ่งตัวเนี้ยถามว่าที่ภาพบางคนอ่ะที่ปากของผู้หญิงอ่ะไม่มีสีหรืออะไรก็คือโดยส่วนใหญ่จะเป็นที่ตัวนี้ เพราะฉะนั้นก็พยายามดึงให้มันแต่พอดีเนาะ ไม่ใช่แบบดึงไปทางใดทางหนึ่ง แบบซีดก็ซีดเลยอะไรเงี้ย ต่อมา แล้วก็มาดูที่ saturation ของแต่ละสี เราก็จะดึงขึ้น เราอยากให้ผิวคนชัดขึ้น เป็นแบบสีอมๆส้มๆหน่อย แล้วก็ตัวไฟ เราก็ดึงขึ้น ให้มันมีความเข้มนิดนึง ส่วนใหญ่เราก็จะดึงขึ้นนะ ยกเว้นบางสีที่เราไม่อยากให้มันแบบมันรู้สึกมันแรงไป เช่นสีม่วงเงี้ย ถ้าเราดึงขึ้นมันจะแบบ โอ้ มันม่วงจังเลย เราก็ดึงลงหน่อย โอเค ต่อมาเป็นที่ความสว่าง เราจะขอดึงสีตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้นิดนึง ก็ดึงเกือบทุกตัวแหละ สีม่วงเอาขึ้นหรือเอาลงดีเอาขึ้นก็แล้วกัน ก็จะได้ประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าภาพของเราก็จะเป็นสีประมาณนี้ จริงๆหลักการถ่ายภาพสไตล์แบบ Night Portrait อะมันก็จะ ค่อนข้างตายตัวอยู่แล้ว เพราะว่า สิ่งที่เราเล่นกับตอนนั้นมากที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของแสงไฟเนาะ ต่อมาเราก็มาดูกันที่ Split Toning ก็คือส่วนที่มืดที่สุดแล้วก็ส่วน ของที่สว่างเราจะให้มันเป็นสีอะไร ตรงส่วนของไฮไลท์เราจะให้มันติดส้มก็แล้วกัน ส่วน Shadow เรา ขอ ลองเทสีม่วงดูก่อน สีน้ำเงินดีกว่า สีม่วง น้ำเงิน อ่ะ เราเอาสีม่วงเนาะ ก็คือพยายามดึงตรงนี้ให้มันน้อยๆหน่อย เพราะถ้าดึงแรงไปมันจะอย่างนี้ ภาพทั้งภาพมันก็จะกลายเป็นสีนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ดึงให้มันน้อยๆสัก 7 กับ 10 ต่อมาก็มาที่ เอฟเฟกต์ คือ เอฟเฟกต์ของเราอ่ะ เราจะทำให้นางแบบที่อยู่ตรงกลางเด่น เพราะฉะนั้นเราจะ ทำให้ขอบๆมันมืดลงนิดนึง โอเค ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เราจะไม่ค่อยได้ปรับ เพราะว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นสำหรับภาพตอนกลางคืนอ่ะ ถ้าเป็นตอนกลางวันจะได้ใช้เยอะ แต่ว่าถ้าเป็นตอนกลางคืนเราจะแทบไม่ค่อยได้ใช้ แต่ก็แนะนำว่า สำหรับใครบางคนนะที่มีปัญหาเรื่องแบบผิวมันไม่ค่อยสมจริงอะไรเงี้ย ก็สามารถ ปรับตรงเนี้ยให้มันขึ้นมา แล้วก็ปรับให้มันอ่อนลงได้นิดหน่อย แล้วก็เช็คสีปากกลับไปที่สีปาก ก็ดูว่ามันโอเคไหมประมาณนี้ โอเค เสร็จละ จากภาพเมื่อกี้ก็จะกลายเป็น จากสีผิวเมื่อกี้เนาะ โอเค หลังจากนั้นเราก็จะมากันที่ curve อีกครั้ง ตรง curve เนี่ยเราก็จะดึงขึ้นนิดนึง คือจริงๆแล้วมันตัว curve อาจจะปรับข้างในนั้น หรือใครสะดวกจะมาปรับข้างนอกก็ได้ แต่ว่าเราจะปรับ2อย่างเพื่อให้เรารู้สึกว่ามันจะสมดุลเวลาที่เราออกมาดูข้างนอกแล้วบางที Camera Raw เราดูรูปอย่างนั้นอะแล้วพอมาดูรูปที่มันหดเล็กลงอะมันเข้มเกินไปเราก็สามารถมาปรับกันที่ตรงนี้ได้โดยเป็น layer ไป เสร็จแล้วเราก็จะมาปรับ color balance กันตรงนี้ด้วยนิดนึง ให้มันออกฟ้าหน่อย นี่ปรับติ่งเขียวนิดนึงแล้วนี่ก็ติ่งส้มหน่อย โอเค เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะรวม layer ทั้งหมดโดยการ กด Ctrl E โอเค เราก็จะได้รูป ที่เกือบ finish แล้ว แต่คราวนี้เราจะมาเพิ่ม detail กันอีกนิดนึงตรงที่ว่า ตัวคราวนี้ตัว composition ของไฟอ่ะกับตัวนางแบบอ่ะมันทำให้ไฟอ่ะมันเยอะจนมันดูรู้สึกว่ามันเกลื่อนตา เราจะมาทำให้ ไอ้ไฟพวกนี้กลายเป็น bokeh กลมๆเน้นให้นางแบบเราเด่นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะ copy layer ของรูป หลักของเรามาอีกอันนึง แล้วเราก็เข้าไปที่ filter แล้วก็ไปที่ blur แล้วก็ไปที่ radiant blur โอเค คราวนี้ Radiant Blur เราในนี้มันเป็น 10 ซึ่งภาพที่มันเบลอมันจะเบลอมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะปรับไปแค่ 1 โอเค ก็จะเห็นว่าไอ้ bokeh มันเริ่มวนแล้ว แต่ว่ามันก็ วนมาโดนตัวนางแบบด้วยปะล่ะ เราก็จะใช้ ยางลบ คือแนะนำว่าให้เลือกหัวไซส์ใหญ่ๆ แล้วก็ให้มันฟุ้งๆเนาะ มันจะได้ขอบมันจะได้ดู smooth smooth แล้วก็วนไป คือใครที่มีเมาส์ปากกาจะสะดวกมากในการใช้ฟังก์ชันนี้เนาะ คุณจะสามารถแบบเก็บขอบได้ละเอียดมาก แล้วก็สวยกว่า เมาส์ธรรมดาหรือการใช้ trackpad เนาะ ก็แนะนำว่า ถ้าคุณต้องการจะแต่งรูปแบบจริงจัง ก็แนะนำว่าให้มีติดตัวไว้ก็ดี ไม่จำเป็นต้องไซส์ใหญ่มากก็ได้ ก็สังเกตดูเราจะลองปิด layer นี่คือ layer ที่ เราปิด layer background ออกไป ก็จะเห็นว่าไอ้ bokeh ที่มันวนๆมันก็จะอยู่ข้างนอก แต่คราวนี้พอเราเปิด bokeh ปุ๊บก็จะเห็นว่า bokeh มันค่อยๆวนเข้าไปหาตัวแบบตรงกลาง โอเค แล้วคราวนี้ก็จะมาถึงการ retouch ผิว ก็เดี๋ยวก่อนอื่นเรารวม layer ก่อน กด Ctrl E เหมือนเดิม ถ้าใน MacBook หรืออะไรก็กด Command E แล้วคราวนี้เราก็จะมาซูมที่แบบเป็นรอยสิวหรืออะไรเงี้ยก็ใช้ Healing Brush ตัวไฝ หรือตัว เขาเรียกอะไร ขี้แมงวันอะเราจะไม่ลบนะ เพราะเรารู้สึกว่ามันจะทำให้ผิวดูไม่เป็นธรรมชาติ ถ้าเราลบอะไรที่แบบเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของนางแบบไปอะไรอย่างนี้ ก็ ประมาณนี้สำหรับการ retouch ผิวนะ ก็ ใครที่มีเทคนิค retouch ผิวอื่นก็แนะนำเราได้นะ เพราะว่าเราส่วนใหญ่เราก็ทำแค่นี้ไม่ค่อยได้ทำอย่างอื่น โอเค เสร็จแล้วเราก็ออกมาดูองค์ประกอบภาพรวมว่ามันเป็นยังไง ซึ่งตอนนี้เราโอเคกับสีของภาพนี้แล้วนะ แล้วก็ องค์ประกอบต่างๆ แต่ว่าเราจะขอเพิ่มเติมตรง ส่วนนี้นิดนึง เรารู้สึกว่าเขียวมันค่อนข้างจะแป่นไป เพราะฉะนั้นเราจะ สามารถ select แล้วก็เข้ามาที่ Camera Raw Filter ได้ แล้วก็ดึงสี เขียวลงมานิดนึง โอเค กด Ctrl D เพื่อเป็นการ cancel เนาะ โอเค คราวนี้เราก็จะมาสอนการแบบเขาเรียกอะไร ปรับรูปหน้าเล็กน้อยนะฮะ เข้ามาที่ Filter เข้ามาที่ Liquify ใน Photoshop เวอร์ชันใหม่ๆมันจะมี Face Detection ในการปรับรูปหน้า ซึ่ง อันเนี้ยจะง่ายขึ้น โดยเราที่เราจะปรับที่จอไลน์นิดเดียว จึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นิดนึง โอเค แล้วคราวนี้สังเกตว่าปากมันจะ เล็กกว่าปกติ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้ปากมันกลับมาเป็นปกติ โอเค เราปรับแค่นี้แล้วเราก็โอเค เสร็จแล้ว เราก็จะได้รูปเป็นอย่างนี้ขึ้นมา เป็นอันเสร็จ ก็ จบแล้วสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเนาะที่วันนี้เราก็มาสอนแค่เป็นเรื่องของเบสิกในการเกลี่ยสีหรือเกลี่ยรูปภาพว่าปกติอะเราเกลี่ยยังไง ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยก็ไม่ใช่หลักการตายตัวของทุกคนนะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่ารูปที่เราไปถ่ายมา ว่ามันเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่า เป็นรูปที่แสงตอนนั้นเป็นยังไง สภาวะแสงตอนนั้นเป็นแบบไหน ซึ่งอันเนี้ยก็ให้ทุกคนไปฝึกกันเอาเองเนาะ เพราะว่ายิ่งฝึกเราก็จะยิ่งเรียนรู้ได้ว่าภาพแต่ละภาพที่มันออกมาเวลาเราแต่งเราควรจะแต่งไปโทนไหน หรือทำให้มันเป็นยังไง ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่มีคำถามหรือ สงสัยในการ edit รูปของเรา หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์ไหนอีกก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างใต้มาได้ เพราะว่าเราก็จะพยายามเอาคอมเมนต์ของทุกคนมาอ่าน แล้วก็เอามาปรับปรุงคอนเทนต์ของเรา ซึ่งครั้งนี้ก็ยอมรับว่า มาช้าจริงๆ เพราะว่าจริงๆก็เคยถามไปใน Facebook Fanpage แล้ว แล้วก็ ใน Instagram ของเราแล้ว ก็อย่าลืมไป follow กันด้วย <laughs> Volklouis นะ ก็ ถามไปสักพักหนึ่งแล้วว่าอยากให้ทำ tutorial ไหม แต่เราก็ไม่ได้มีโอกาสได้ทำด้วยอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าช่วงนี้ก็คือกลับมาอยู่ที่บ้านเนาะ อย่างที่ทุกคนก็รู้กันว่าช่วงนี้ก็เกิดสถานการณ์ต่างๆเนาะ ก็ได้ขุดรูปเก่าๆมาดูแล้วก็แบบ เอ้ย บางภาพมันก็สวยนี่หว่า แล้วเราก็ยังไม่ได้แต่งอะไรอย่างงี้ วันนี้ก็เลยเหมือนเอา ความรู้ที่ได้อะก็มาแบ่งปันกัน เพราะว่าเราก็ไม่ใช่ professional อะไรขนาดนั้น ก็หวังว่าทุกคนก็จะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ เอาไปปรับใช้กันบ้าง แต่ยังไงเราก็ยังเน้นย้ำเหมือนเดิมนะว่าภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นยิ่งฝึกบ่อยเราก็จะยิ่งรู้ว่าภาพของเรามันเป็นสไตล์ไหน เราจะแต่งยังไง ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆที่อยู่กันถึงจนตอนนี้ โอเค ก็หวังว่าทุกคนอาจจะ มีความสุขแล้วก็ได้เทคนิคดีๆไป ก็อย่าลืมใครที่แต่งแล้วอยากมาอวดกันก็สามารถไปอวดกันที่ direct message ของ IG หรือ แฟนเพจก็ได้ Volklouis นะ Volklouis นะ ใช้ชื่อนี้หมดเลย ก็ขอจบไปเท่านี้ แล้วก็ไว้ มีทิปอะไรใหม่ๆ หรืออยากให้เราสอนอะไรก็ มาคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เดี๋ยว ในคอนเทนต์ข้างหน้าเราก็อาจจะเอาสิ่งที่เพื่อนๆบอกเอามา สอนอีกครั้ง อาจจะเป็นการไดคัตรูปหรืออะไรงี้ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเราก็มีความรู้ไม่มาก แต่ก็เราจะเอาเท่าที่เราทำได้มาบอกทุกคนก็แล้วกันว่าเทคนิคที่เราใช้เป็นยังไง ก็ขอบคุณมากๆ ก็เจอกันในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย